สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามท่านนะครับผมผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel เช่นเคยนะครับผม ครับก็เจอกันสักทีนะครับ อ่า อี พี ครัวรถบรรทุกนะครับผม วันนี้ผมก็เตรียมวัตถุดิบจะทำกับข้าวนะครับ อยู่ข้างรถ นี่ ข้างรถจริงๆนะ พื้นจะดูเฉอะแฉะเนืองนองหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ คือระหว่างทำหวังว่าจะไม่ตกลงมานะครับผม น่าจะ ให้ให้ให้ทำกับข้าวเสร็จให้ถ่ายคลิปเสร็จก่อนค่อยตกก็ได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้เป็นเมนูปลานะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบก็จะมี อ่า ปลานะครับ นี่เป็นปลา ปลาสวายนะครับ แล้วก็ อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลา เขาเรียกอะไรอะปลาจีนใช่ไหมปลาปลาจีนหรือปลาจีนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แม่บ้านเขาอยากกินไข่ปลานะครับ ผมก็เลยจะมารังสรรค์เมนูก็คือหนึ่งก็คือหมกไข่ปลานะครับสองก็คือต้มปลานี่แหละนะฮะต้มก็เป็นต้มสไตล์ คือเรียกว่าสไตล์ผมดีกว่า <laughs> นะครับทำแบบง่ายๆนะครับห่อหมกก็หมกแบบบ้านๆนะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้คือเตรียมผมเตรียมเครื่องไว้หมกนะครับ มีหอมแดงนะครับ ต้นหอมแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริก นะฮะแค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยวจะหมกหมกหม้อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องที่ผมเตรียมไว้จะทำ ต้มปลาก็คือตัวนี้นะครับ ผม นี่ นะครับไปเดี๋ยวทำกับข้าวกันนะครับ แล้วก็ มา อ่าทำเสร็จเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันไปพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มต้มปลากันก่อนนะครับผมสูตรของผมเนี่ยคือผมจะคั่วเครื่องก่อนนะครับ จะคั่วเครื่องก่อนแล้วค่อยเอามา อ่าบุบบุบหน่อยนะครับ ก็คือเทลงไปเลย คั่วก่อนนะครับ ให้มันหอมนะครับ คั่วให้มันหอมก่อน แล้วค่อยมาบุบนะฮะ โอเคครับ นี้ คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพักเครื่องไว้ก่อนนะฮะ พักเครื่องไว้ก่อน แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเพื่อที่จะต้มปลานะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เราเอามาบุบนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมบุบแล้วนะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ใส่เนื้อปลานะครับผม ใช้มะขามเปียกด้วยนะครับ ต้มแบบออกเปรี้ยวๆนิดนึง ส่วนรสชาตินะครับ ก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ แล้วแต่เราจะ อ่าชอบรสไหนนะครับ ชูรสน้ำปลา นะครับรสดีนะครับ แล้วแต่เราจะใส่นะครับผม ส่วนผมใส่ชูรสน้ำปลา นะครับ แล้วก็รสดีนิดนึง นะครับ ตอนนี้ปรุงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ รอให้มันสุกแล้วเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างรอก็เตรียมเตรียมพวกหอมพวกอะไรไว้เอาไว้โรยหน้าหน่อยนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม สำหรับผมผมว่าพอแล้วนะ รสชาติโอเคแล้วนะครับ ใส่พวกหอมพวกอะไรลงไปนะครับ เอ เรียบร้อยครับผม ครับหลังจากต้มปลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาจัดใส่ชามกันเลยนะครับ มาดูหน้าตาดูสีสันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา นี่น้ำ จะน้ำขุ่นน้ำใสผมไม่สนใจนะครับ ผมสนใจแค่รสชาติอย่างเดียวนะ สุกแล้ว อุ้ย อุ้ย ร้อน อืม อื้อหือ เป็นไงครับ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ หน้าตา หล่อเหมือนคนทำไหมครับ อื้อหือ หอมน่าทานมาก เดี๋ยวผมจะลอง ชิมนะครับ ชิมให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันยังไงนะฮะ รสชาติเป็นยังไงนะครับ แน่นอนแหละ ทำเองเราก็ต้องบอกว่าอร่อยอยู่แล้วนะ <laughs> ต้องให้คนอื่นชิมนะครับ นี่ เนื้อปลาเด้งๆเลยนะครับ พุงปลานะครับ พุงปลา เดี๋ยวชิมก่อน คำแรก อ่ะ อือหือ ร้อนนะครับ นี่เลย สุดยอด เดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟไว้ให้แม่บ้านก่อน อีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวผมจัดการนะครับ ไป ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะครับ ไข่ปลานะครับ ผมจะใช้วิธีปรุงก่อน คนก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า หมกในหม้อไปเลยนะครับผม ก็เอาใส่หม้อนะครับ หม้อสนามเรานี่แหละ เอาเนื้อปลาใส่ลงไปนะครับ ล้างแล้วนะครับผม ย้ำว่าล้างแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องนะครับ ใส่เครื่องลงไป นะครับผม ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ ปรุงนะครับ ปรุง ปรุงรสชาติก็คือตามใจชอบเลยน้ำปลาร้านิดนึง ชูรสนะครับ น้ำปลาแค่นั้นเองไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ คือแบบบ้านๆเลยง่ายๆนะครับ ปรุงนิดเดียวนะครับผม ผมคงไม่สาธิต ไม่ทำการปรุงให้ชมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำตอน คือจะทำเอาตั้งเตาจนให้มันเสร็จเลยนะครับผม ไป มาครับ สุกแล้วนะครับ หอม หอมนะครับ หอมสมุนไพร มาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มา นะครับ มาครับ แห้งๆนะครับ แห้งๆ มันจะได้ไม่คาว อืม นี่ เป็นไงครับ หน้าตา หืม น่าทานไหมครับ เหมือนเดิม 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 <laughs> นี่ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ ทำแบบไม่ชิมเลยนะ นี่ชิมแบบสดๆเลย มา ตักพริกหน่อยแล้วกัน อ่ะ เป่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวลวกปาก อือหือ หอม หอมมาก หอม นะครับ อืม อืม อร่อยนะ อืม อือหือ หอมหอมหอม ไปครับ สุกแล้ว เสร็จแล้ว เมียจ๋า กับข้าวเสร็จแล้วจ้า อ่ะ แม่บ้านรอรับกับข้าวนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเครื่องครัวก่อนนะครับ เก็บทำความสะอาดก่อน แล้วค่อยขึ้นไปทานข้าวกันนะครับ อ่ะครับ นั่งทานในรถนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ <laughs> ดีที่ทำกับข้าวเสร็จพอดีนะครับ แม่บ้านกำลัง <laughs> แม่บ้านเขินกล้องนะครับ อ่าดูกับข้าวนะ ให้ดูกับข้าวนะครับ อันนี้เหมือนหมกแห้งๆนะครับ จริงๆต้องใส่ไข่ไก่นะครับ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันใส่ไข่ไก่ด้วยนะครับ แต่ผมคือทำเท่าที่มีเนาะ เรามีอะไรก็ทำแค่นั้นแหละ ไปตลาดมันมีไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ต้มปลาแม่บ้านบอกว่า เป็นไงครับรสชาติ อ่ะรีวิวหน่อย แซ่บ แซ่บคือคนเฮ็ดบ่ อือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้แม่บ้านกินข้าวก่อนนะครับ ผมผมต้องมีแนวถอนก่อนนะครับ ถึงจะทานข้าวได้นะครับผม มาจัดมา เอามาให้เนี่ย มีคลังสมบัตินะครับ จอดรถแล้วทานได้นะครับ แต่ขับรถห้ามห้ามดื่มนะครับ เราจอดรอขึ้นไม้พรุ่งนี้ ดื่มได้ให้รู้สปิริตตัวเองนะครับ ทำงานวันไหนอะไรยังไงนะครับ เห็นแม่บ้านกินข้าวอร่อยมีความสุขแล้วก็ดีใจแล้วครับผม นี่ทั้งกินทั้งเล่นเลย ที่นงที่นอน กลับไปก็ต้องซักนะครับ ผ้าห่ม มาครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ แม่บ้านกินไปแล้วนะครับ แม่บ้านหิว ส่วนผมกำลังจัดไอ้นี่อยู่ <laughs> ก็เลยกินทีหลังนะครับ กับข้าวเยอะเลยนะครับ อืม เราก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินในรถนะครับ เนื้อปลาเน้นๆ อือหือมา กินข้าวอิ่มแล้วก็ใช้งานให้เป็นมือกล้องนะครับ จะได้เห็นภาพผมกินเต็มๆทันทีนะฮะ อื้อหือ โล่งคอ สุดยอด มาไข่ปลาบ้าง อืม คำโอ้เลย มา ต้มปลา อืม ครับ ตอนนี้ก็ อิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวจะนอนนะฮะ จัด ที่นอนกัน จัดสถานที่กันนะครับ กว้างนะครับ นอนสบายเลยทีนี้ กว้างแล้วนะครับ เป็นเบาะนอนเต็มรูปแบบนะครับผม ขึ้นโครงเหล็กหนาแน่นแน่นหนามาก ไม่มีทรุดไม่มีหักแน่นอนนะครับ เพราะว่า เหล็กสองนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหล็กเล็กนะครับ เป็นเหล็กสองนิ้วครึ่งนะครับ ทั้งโครงเลยนะครับผม ก็ แข็งแรงแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ครัวรถบรรทุกเนาะทำแบบง่ายๆ รีบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าแบตมือถือจะหมดด้วยนะครับ บวกกับสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ นอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อ่า อี พี หน้านะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ